รีวิว ICHIBAN KUJI DRAGON BALL Duel for the Future นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นรางวัล B นะครับ Future Trunks นะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้ากล่องนะครับ มีสัญลักษณ์ ICHIBAN KUJI แล้วก็ชื่องานด้านล่างแล้วก็เป็น รางวัลนะครับผม ด้านหน้ากล่องครับ ด้านข้างนะครับผม ด้านหลัง ข้างหนึ่ง ด้านบนนะครับจะเป็นชื่องานแล้วก็รางวัลสติกเกอร์ล็อตนะครับจากแกะกล่องออกมาก็จะอยู่ใน กล่องพลาสติกประกบบนล่างนะครับผมประมาณนี้ มาเป็นชิ้นเดียวอีกแล้วนะครับผม ตัว figure หนึ่งชิ้นแล้วก็เป็นก้อนค้ำนะครับ ด้านในก็จะมีแผ่นพลาสติก นะครับหุ้มอยู่นะครับผม ก้อนค้ำเช่นกันนะครับ ก็จะมาเป็นสองชิ้นส่วนนะครับผม นี่ เดี๋ยวลองยืนดูนะครับ ยืนได้นะครับ มั่นคงอยู่นะ นี่นะครับ มาดูรายละเอียด figure กันใกล้ๆนะครับผม เริ่มจากส่วนผมเลยนะครับ มาเป็นทรงผมประจำตัวของเขาเนาะ ในส่วน ผมนี่จะมีการลงสีสองโทนนะครับผมถ้าดูดีๆเนาะ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีเข้มนะครับมันก็ไล่ลงมาเป็นสีอ่อนเนาะ แต่เหมือนตรงนี้จะทำเป็นเข้มเหมือนกันเนาะ จะเป็นสีอ่อนแค่ช่วงกลางนะครับผม ดูหน้าใกล้ๆหน่อย ถ้าดูดีๆเหมือน กำลังอ้าปากอยู่นิดนึง ทำท่าแบบ กำลังจะฟันเนาะ นะครับก็จะมีรายละเอียดของเส้นผมเนาะ ส่วนผมลงสีค่อนข้างสวยนะครับ ยูนิฟอร์มของทรังก็จะเป็นเสื้อกล้ามด้านในนะครับแล้วก็สวมแจ็คเก็ตแขนยาวทับอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระเป๋าสองข้างเนาะ ส่วน ตรงไหล่ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับแคปซูล คอร์ปอเรชั่น แคปซูลคอปนะครับผม ตรงปลายแขนก็จะมีรายละเอียดของกระดุมเนาะ ตรงปลายแขนนะ กระดุมของแจ็คเก็ตนะครับผม ด้านหลังนี่ก็เป็น ดาบที่อยู่ในฝักนะครับ ส่วนดาบเหมือนจะ เป็นสีโทนเดียวเนาะไม่ได้มีเงา ลงไฮไลท์นะครับ เอ๊ะความคำหลุด มือก็จับดาบอยู่ข้างหนึ่งนะครับผม อ่าส่วนเสื้อก็จะมีการลงสีเข้มอ่อนนะครับ บางจุดเนาะ มองค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เหมือนส่วนนี้จะเป็นเข้มนิดนึง แล้วก็ส่วนที่เป็นแบบรอยยับ นิดหน่อยเนาะ ตรงอกก็จะเหมือนมี เงาอยู่นิดนึงนะครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับกล้อง ส่วนเสื้อกล้ามด้านในนะก็เป็น โทนเดียวเลยนะครับ ลงมาก็จะเป็นเข็มขัด ก็ไม่ได้มี เงาหรือไฮไลท์อะไรนะครับ ก็จะเป็น กางเกงเหมือนจะเป็นโทนเดียวเนาะที่ต่างๆจะมีรอยยับ นะครับ มันจะเป็นโทนเดียวเพราะสีมันเข้มจะดูค่อนข้างลำบากนะ อ่านี่ก็เป็นตาปั๊มเนาะ รองเท้าก็เป็นโทนเดียวนะครับอ่าเป็นบูท ไม่ได้มีการลงไฮไลท์หรือลงเงาเนาะ ส่วนที่ลง ไฮไลท์ชัดๆก็จะเป็นผมนี่แหละ ส่วนผมเนี่ยชัดเจนสุดแล้ว เหมือนการลงสีตัวนี้จะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับ มาดูส่วนสูงกันบ้างนะครับตัวนี้ วัดจากพื้นถึง จุดสูงสุดประมาณ ยี่สิบสาม เซนนะครับ อ่าก็ถือว่า ไม่ใหญ่มากเนาะ อ่าสกิลน่าจะพอกับงาน เอ็ม เอส พี หรือว่างานกล่องนี่นะครับตัวค่อนข้างเล็กอยู่นะสำหรับผมตัวนี้ถือว่าลงสีไม่เท่าไหร่นะ ดูแบบว่าไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับผมถ้าเทียบกับมิสเตอร์ซาตานที่เคยรีวิวไปเนาะ อ่ายังลงสีดีกว่านะอ่า ยังดีที่ส่วนผมยังเอ่อมีเป็น โทนหลายเฉดเนาะ ส่วนเสื้อก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ จริงๆ Future Trunks ที่อยู่ในยูนิฟอร์มแบบนี้ก็ทำออกมาค่อนข้างหลายตัวอยู่นะงานจับฉลากก็จะมี ชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ แต่ว่าเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าเนาะแต่จะเป็นยูนิฟอร์มแบบนี้เลย ส่วนงานกล่องก็มีทำออกมา บ้างนะครับ ก็เป็นชุด เอ็ม เอส พี แล้วก็งานกล่องงานเฟสนะครับผมเดี๋ยวมาให้ชมกันนะครับอ่า ด้านนี้ก็จะเป็นทางของงาน เอ็ม เอส พี นะครับ หรืองาน Master Star Piece นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้ทำคลิปรีวิวมั้ง อ่าเป็นงานเก่าและ อ่าแต่งานนี้คือแบบสวยมากทั้งการลงสีทั้งแบบการปั้น อันนี้งานจับฉลากนะครับ ดู อ่าตัวนี้คือแบบลงสีได้ดีมากนะ เป็นงานกล่องนะครับ งานหนึ่ง อ่าอีกตัวหนึ่งจะเป็น งานกล่องเช่นเดียวกันนะครับ เป็นงานเฟสนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างหายากอยู่นะ เป็นงานกล่องแต่ว่านานและ อยู่ในท่ากำลังชักดาบเช่นเดียวกัน อ่าอันนี้งานกล่องนะ ดูการลงสีดีมาก แต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปเหมือนกันนะตัวนี้ ประมาณนี้เนาะในคลิปนี้พูดถึงทางงานจับฉลากก่อนนะครับแต่พวกนี้ยังไม่ได้รีวิวเนาะ มา spoil ไว้ก่อน แต่ถึง มันลงสีไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่แต่ด้วยความที่ทางอ่ะมันเท่ในตัวของมันอยู่แล้วไง อ่า วางเฉยๆมันก็เท่เนาะทั้งนะครับส่วนไอเดียในการจัดตู้นะครับตัวนี้ก็อาจจะเอาไปวางในชุดภาคเซลเกมก็ได้นะครับหรือเอาไปวางคู่กับพวกหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบแปดนะครับแล้วก็หรือว่าเซลก็ได้เนาะ หรืออาจจะวางกับเบจิต้าพ่อของเขานะในงานชุดเดียวกันนะครับผม อ่าหรืออาจจะวางคู่กับ Time Machine ก็ได้นะครับผมก็เข้ากันอยู่นะ อ่า ได้อยู่นะเนี่ย เหมาะเหม็งเลย กำลังขึ้นยานแล้วเบจิต้าก็ ทำท่านี้ <laughs> ในงานชุดเดียวกันนะครับจะมีรางวัลดีซึ่งเป็นเบจิต้าของเขานะครับผมอ่าอยู่ในยูนิฟอร์มชุดลำลองเนาะอ่าอยู่ในท่านี้ ถ้าจำได้อยู่ในฉากเนาะทั้งกำลังจะ กลับมิติของเขานะครับผมอืม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ทรังนะครับ Future Trunks งานชุดนี้นะครับ อ่าโอเคฝากคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่สามารถติดตามได้ที่เพจ DB Toys Model เช่นเคยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ